บ้านโศกเตย ตำบลศรีวิไล อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดแห่งนี้ ห่างไกลจากแหล่งน้ำธรรมชาติอยู่มาก แต่ราษฎรในพื้นที่แห่งนี้ยังคงยึดในอาชีพเกษตรกรรม ปลูกพืชผักสวนครัวนานาชนิด และผลไม้ ดังเช่นครอบครัวอัศวภูมิครอบครัวนี้ ที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ ด้วยการเจาะบ่อบาดาลระดับน้ำตื้น ความลึก สี่สิบห้า เมตร โดยอาศัยพลังงานจากเครื่องยนต์รถไถ นำน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ จึงสามารถทำการเกษตรได้แม้ในฤดูแล้ง ปลูกมะเขือ ถั่วฝักยาว แตงกวา และลำไยไว้เพื่อการบริโภคเองในครอบครัว และจำหน่ายยังชุมชนใกล้เคียง สร้างรายได้เลี้ยงชีพได้ตลอดทั้งปี โดยมีรายได้ต่อเดือนไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นับเป็นหนทางเพื่อทำการเกษตรอย่างยั่งยืน ตามวิถีเศรษฐกิจชุมชน เศรษฐกิจพอเพียง
แต่ก่อนแต่ก่อนหลังโดยแต่ก่อนที่บ่ทันได้เจาะบ่อบาดาลไหมครับ ปลูกพืชหน้าแล้งบ่ได้เพราะว่าขาดน้ำการทำการเกษตรนี่ ถ้าหากขาดน้ำนี่คือสิเป็นไปบ่ได้ครับ เพราะว่าน้ำนี่เป็น ปัจจัยสำคัญ อีกอย่างหนึ่งของการเกษตร หลังจาก กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเพิ่นมาเจาะบ่อบาดาลให้ ผมปลูกพืชได้ตลอด ปลูกบักเขือบักแตงเก็บไปขายได้ตลอด
จ้ะ
ปีครับ
ลูกค้าก็ติดใจจ้ะ
แล้วก็ ได้รายมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวได้ตลอดปี
จ้ะ
จึงขอขอบพระคุณกรมทรัพยากรน้ำและบาดาล มากๆเลยครับ